ปอ อรรณพเรียกร้องเปิดเผยรายชื่อและเงินเดือนของข้าราชการที่ได้ ไอโฟน สิบสอง เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่สังคมกำลังจับตามองกับกรณีที่มีการเผยแพร่เอกสารสัญญาซื้อขายโทรศัพท์ยี่ห้อ ไอโฟน สิบสอง จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เครื่องของสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นงบประมาณกว่า สองจุดหก ล้านบาทซึ่งทางด้านของที่ปรึกษานายกก็ได้มีการออกมาแถลงชี้แจงและบางส่วนได้อธิบายว่าต้องเข้าใจว่าในส่วนของข้าราชการที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะข้าราชการระดับต้นเงินเดือนน้อยนิดหากต้องมาซื้อโทรศัพท์และต้องชำระค่าโทรศัพท์เพื่อสำหรับงานราชการอีกข้าราชการบางคนอาจไม่สามารถสนับสนุนได้อย่างเต็มที่ล่าสุดทางด้านของนักร้องหนุ่มปอ อรรณพได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวโดยได้มีการออกมาเรียกร้องให้ทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปิดเผยรายชื่อของข้าราชการที่จะได้รับ ไอโฟน สิบสอง รวมถึงทางด้านของรายได้และให้มาเทียบกับของประชาชนเทียบกับเด็กที่เรียนออนไลน์ไม่ได้ไม่มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ